เราต้องชัดเจนว่าเราต้องการอะไรคาดหวังอะไร เราก็จะไม่มีปัญหาในการที่จะกำหนดบทบาท หรือว่าในการที่จะแสดงความรู้สึกของเรา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ รายการสถานีนานา เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สถานีต่อไป นานา Next station นานา by CBN Talk.
ครั้งนี้เราจะมาพูดคุยถึงคำว่า boundaries หรือแปลเป็นไทยว่าขอบเขตความสัมพันธ์นะคะ โดยสังคมไทยเราอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับคำนี้ ซึ่ง EP นี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันกับพี่แม็กกี้ เจ้าหน้าที่ CBN ที่ทำงานด้านการให้คำปรึกษา โดยให้คำปรึกษามาแล้วไม่ต่ำกว่าพันคนค่ะ สวัสดีค่ะพี่แม็กกี
สวัส้ดีค่ะ
ค่ะ เจอคนหลากหลายเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ช่วยขยายความคำว่า boundaries ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ คือจริงๆ boundaries หรือว่าขอบเขตนะคะในชีวิตเนี่ย แปลกว้างๆก็คือว่าเป็นแนวทางที่เราตั้งเอาไว้นะคะเพื่อกำหนดว่าอะไรที่เรายอมรับหรือว่าไม่ยอมรับในการกระทำทั้งต่อ ผู้อื่นนะคะแล้วก็การกระทำของตัวเราเองด้วยนะคะซึ่งขอบเขตเหล่านี้ค่ะจะช่วยให้เรารักษา balance หรือสมดุลในชีวิตนะคะให้มีความสุขอย่างที่ควรจะเป็นรวมถึงจะช่วยปกป้องเรานะคะจากการถูกละเมิดหรือความรู้สึกที่ไม่สบายใจค่ะ
แล้วมันสำคัญอย่างไรต่อความสัมพันธ์นะคะ
จริงๆสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าในแง่ของในเรื่องส่วนบุคคลเนี่ย คือเราอะ สบายใจที่จะแบ่งปันอะไรกับคนอื่นหรือว่ากำหนดระยะห่างที่เรารู้สึกสบายใจนะคะอันนี้คือบุคคลนะคะในส่วนของความสัมพันธ์เนี่ยการกำหนด แนวทางหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่ เราอยากจะ ปฏิบัติกับ แฟนของเราสามีภรรยาหรือว่าลูกของเรานะคะหรือว่าคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานเนี่ยเพื่อที่จะให้เกิด ความเคารพในความเป็นส่วนตัวหรือว่าเห็นความสำคัญว่าเอ๊ะเราอะต้องการอะไรนะคะ
คือส่วนใหญ่แล้วค่านิยมนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในสังคมไทยเราใช่ไหมคะ พอจะยกตัวอย่างค่านิยมแบบการสร้างขอบเขตความสัมพันธ์แบบนี้ในต่างประเทศให้ฟังหน่อยได้ไหมคะพี่แม็กกี้
ถ้าจะแบบให้เราเห็นง่ายๆเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะเราอ่ะก็จะรู้สึกตกใจมากที่เห็นว่าถ้าพ่อแม่ เลี้ยงลูกที่เป็นทารกแล้วก็อยู่ดีๆให้ลูกนอนอีกห้องนึงใช่ไหมถ้าเป็นคนบ้านเราสมัยก่อนก็จะรู้สึกรับไม่ได้ถ้าตอนนี้เราอาจจะเห็นมากขึ้นนะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ยในสังคมตะวันตกเนี่ย เขาแยกห้องนอนตั้งแต่เด็กนะคะเพื่อ นอกจากเรื่องที่ว่า สุขอนามัยในการนอนหลับให้เพียงพออะไรเงี้ยทั้งคุณพ่อคุณแม่และคุณลูกแล้วอะไรเงี้ยนะคะ สิ่งนี้ยังสอนให้เขารู้จักดูแลตัวเองพัฒนาความเป็นอิสระใช่ไหมคะตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เขาจะสามารถพัฒนาความสนใจส่วนตัวด้วยทีเนี้ยพอเขา
อืม
ฝึกตั้งแต่เด็กว่าพัฒนาว่าตัวเองสนใจอะไรชอบอะไรไม่ชอบอะไรต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเนี่ยค่ะตรงเนี้ยมันก็เลยจะสร้างเป็นตัวตนที่เป็น
อืม อืม
individual หรือว่าตัวบุคคลคนคนนั้นขึ้นมา อย่างใกล้ตัวเนี่ยนะคะคือพี่ก็มีเพื่อนที่เป็นชาวต่างประเทศเนาะพาลูกมาเที่ยวมาเยี่ยมที่ประเทศไทยลูกเขาก็ประมาณ10กว่าขวบเนี่ยแหละค่ะเราก็อยากจะพาหลานนะไปเที่ยวเราก็ถามเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปแบบที่สวนสนุกที่นึงเลยถ้าเป็นปกติก็คือเด็กก็จะไปใช่ไหมคะแต่ว่าหลานก็ถามว่า
อืม
ที่ไปเนี่ยมีอะไรบ้าง
อืม
มีอะไรที่เขาจะทำได้บ้างมีกิจกรรมอะไรพี่ก็อธิบายว่าอ๋อเนี่ยนะจะมีสวนน้ำสวนนึงเนี่ยอยู่ตรงนี้มีสวนน้ำเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีม้าหมุนมีอะไรให้หนูเล่นแล้วก็เขาก็ตอบกลับมาว่า หนูไม่ชอบเล่นน้ำอ่ะหนูอยากจะเล่นม้าหมุนหนูขอไม่ไปเล่นที่สวนน้ำเพราะว่าหนูไม่ชอบหนูจะไม่เล่นอะไรที่อันตรายเกินไป
อ๋อเขารู้ความต้องการตัวเองแล้วก็เลือกที่จะปฏิเสธเลย
เขาแบบชัดเจนมากเลยว่าเนี่ยเขาได้ประมาณนี้นะเขาชอบแบบนี้อะไรเงี้ยเขาสามารถแสดง
อืม อืม
ความคิดเห็นได้ว่าเนี่ยเขาชอบแบบนี้แล้วเขาขอเลือกแบบนี้
อืมสังคมไทยเราอาจจะไม่ได้เซตขอบเขตหรือว่าให้ความสำคัญในความเป็นบุคคลขนาดนี้เนี่ยการมองข้ามเรื่องนี้มันสร้างผลอะไรให้กับครอบครัวบ้างอะคะ
ทีเนี้ยก็ต้องอ้างอิงไปนิดนึงด้วยค่ะว่าตะกี้พี่พูดถึงแบบครอบครัวแบบตะวันตกเนาะมันก็ไม่ได้มีhealthy relationship แบบนี้ในทุกครอบครัวก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าเราย้อนกลับไปว่า
อืม
พื้นฐานใครก็ตามเนี่ยถ้าเราไม่ได้ถูกวางขอบเขตเนี่ย บางครั้งอ่ะมันจะส่งผลเสียมากกว่าที่เราคิดบางทีอ่ะเรารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเราจะต้องมีขอบเขตในชีวิตล่ะเราแบบอยู่แบบสบายๆก็ได้ทำไมเราจะต้องแบบทำชีวิตให้ยุ่งยากลำบากแต่การที่เราบอกว่าทำไมต้องทำให้มันยุ่งยากลำบากอันนั้นแหละมันจะนำสิ่งที่ยุ่งยากตามมาค่ะ
อืม
พี่ขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะ ก็คือว่า สามีกับภรรยาใช่ไหมคะก่อนแต่งงานกันเนี่ยสามีเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นฟุตบอลมากแบบ
อืม
ทุกเย็นเลยหลังเลิกงานจะต้องแบบไปเตะบอลอะไรเงี้ยแล้วเขาจะมีความสุขมากกับการที่ได้เตะฟุตบอลแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยนะคะพอเขามีแฟนจนกระทั่งแต่งงานแม้ว่าจะออกไปเตะที่หน้าปากซอยตรงหน้าหมู่บ้านอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่ภรรยาก็จะบ่นว่าเนี่ยแบบทำไมถึงออกไปเตะทำไมถึง ไม่อยู่บ้านสามีก็ด้วยความที่เกรงใจเนาะก็ไม่อยากจะให้เกิดปัญหาในครอบครัวอะไรเงี้ยก็ยอมที่จะไม่ออกไปนะคะก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละพอ
อืม
ครั้งหนึ่งที่เกิดการทะเลาะหรือโต้เถียงกันสามีพูดคำหนึ่งออกมาเลยว่า ฉันน่ะทนมาหลายปีแล้วนะหลายปีอ่ะที่ฉันเสียสละความสุขของฉันที่ไม่ได้ออกไปเล่นฟุตบอลน่ะเพื่อเธอ
อืม อืม
เธอเคยเห็นใจฉันไหม ตอนเนี้ยฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยากจะ จบไปแล้วตรงเนี้ย
อืม โหไปไปมาจากเรื่องเล็กน้อยกลายเป็นเรื่องใหญ่เฉยเลยนะคะ
ใช่ใช
อืม่แปลว่าแม้แต่เรื่องเล็กๆเราก็ควรจะเซตขอบเขตเหรอคะ
ใช่ค่ะจริงๆมันเป็นเรื่องที่ถ้าเราพูดหรือว่าวางไว้ตั้งแต่ต้นนะวางขอบเขตไว้ตั้งแต่ต้นว่าขอนะอะไรเงี้ยก็อาจจะเข้าใจแล้วที่จะไม่สะสม
อืม
ต่างคนต่างสะสมความไม่พอใจหรือว่าความโกรธเอาไว้
อืม นอกจากเคสเล็กๆแบบเนี้ยค่ะมีเคสตัวอย่างที่แบบเป็นเรื่องใหญ่ที่พี่แม็กกี้เคยเจอไหมคะ
ก็คือเป็นเคสที่เขาอนุญาตให้เล่าได้เป็นกรณีศึกษา คือมีลูกสาวแล้วก็คุณแม่นะคะลูกสาวเนี่ยทำงานประจำแล้วก็มีเงินเดือนที่ อยู่เรียกได้ว่าเป็นเงินเดือนขั้นพื้นฐานเนาะของ คนทั่วไปนะคะแล้วก็ตัวคุณแม่เองเนี่ยค่ะก็ไม่ได้ทำงานประจำนะคะแต่ว่า คุณแม่ก็มองหาธุรกิจคุณแม่ก็ให้ลูกเนี่ยค่ะไปกู้เงินเพื่อที่จะมาลงทุนขายของเป็นเงินแบบไม่กี่หมื่น ลูกก็ไปกู้มาแล้วก็พอลงทุนเนี่ย ปรากฏว่า มันไม่ได้กำไรค่ะ
อืม
ลูกก็ยังต้องใช้หนี้เงินก้อนนี้ พอหลังจากนั้นเนี่ย คุณแม่บอกว่า อยากจะจับสินค้าอีกตัวนึงนำมาทำธุรกิจแล้วก็ขายอันเนี้ยได้แน่นอนเลยนะคะก็ ขอให้ลูกเนี่ยไปกู้เงินมาอีกรอบนึงแต่คราวนี้เป็นหลักแสน ลูกก็ลำบากใจแต่ว่าก็รู้สึกว่า ไม่เป็นไรน่ะ เราน่าจะไหวปรากฏว่าลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะด้วยสภาพ เศรษฐกิจในช่วงโควิดที่ผ่านมาธุรกิจก็ไม่สามารถไปต่อได้ซึ่งถามว่าจริงๆในเคสเนี้ยถ้าที่พี่บอกก็คือ มันไม่ได้หมายความว่าเราช่วยคนในครอบครัวไม่ได้นะหรือว่าไม่ได้บอกให้คนอื่นว่าเอ้ยกู้เงินไม่ได้นะไม่ใช่แต่ว่า ถ้าเรารู้ว่าขอบเขตของเราอะสามารถจะ กู้ยืมได้แค่ไหนแล้วก็สามารถจะทยอยใช้ในแต่ละเดือนได้เท่าไหร่นะคะให้เราทำในขั้นต่ำนั้นถ้ามันมากเกินกว่านั้นเนี่ย
อืม
มันจะกระทบอย่างมากตอนนี้ก็กระทบมากเลยค่ะเพราะว่าตัว
อืม
ลูกสาวเองต้องใช้คืนเนี่ยเดือนหนึ่งก็
นั่นน่ะสิ
20,000 กว่านะคะ
โหแต่ว่าได้เงินเดือนหมื่นกว่า
ใช่ใช
อ่าค่ะ
่ ทีนี้มันไม่ใช่เพียงกระทบแค่ตัวเขาแล้วแหละกระทบคุณแม่ด้วยเหมือนกันนะคะก็กับทั้งครอบครัวเลยนะคะ
อืม อืมก็กลายเป็นต้องเจอปัญหาหนี้เกินตัวไป
ใช่
อืม แล้วมีอีกเคสใช่ไหมคะเหมือนพี่แม็กกี้บอกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับแม่สามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้จะเป็นเรื่องขอบเขตเรื่องความสัมพันธ์ดีกว่าขอบเขตความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ
อืม
ก็มีสามีภรรยาคู่นึงแต่งงานนะคะแล้วก็ มีลูกลูกก็กำลังเล็กอยู่นะคะในตอนนั้นนะคะประมาณสักขวบ2ขวบนะคะ ครอบครัวนี้เนี่ยสามีเป็น หัวหน้าครอบครัวที่ออกไปทำงานข้างนอกนะคะส่วนภรรยาเนี่ยก็ลาออกจากงานเพื่อที่จะมาดูแลลูกนะคะหลังจากคลอดลูกก็มาดูแลลูกแล้วก็ดูแลทำงานบ้านทุกอย่างในขณะที่ ดำเนินชีวิตใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณแม่สามีก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะลูกสะใภ้ของตัวเองอะ ทำอะไรบางอย่างที่เอ้ยทำอะไรหลายอย่างก็ไม่ถูกใจอะอย่างเช่นทำไมเลี้ยงหลานแบบนี้ทำไมปล่อยให้หลานเป็นแบบนี้ ทำไมไม่ทำความสะอาดตรงนี้ให้ดี
อืมปัญหาเบสิก <laughs> โอ
มี รายละเอียดปลีกย่อยต้่างๆ
อืม
แต่ประเด็นก็คือแม่สามีอ่ะไม่ได้พูดกับตัวของลูกสะใภ้อะค่ะแต่เอาไปพูดกับลูกชายของตัวเองทุกครั้งที่เวลาลูกชายกลับมาที่บ้านพอฟังไปทุกวันทุกวันพอจนกระทั่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่ทำให้สามีอ่ะไม่พอใจสามีจึงระเบิดอารมณ์ว่าฉันน่ะทำงานนอกบ้านมาก็เหนื่อยแล้วแล้วยังต้องกลับมาแล้วเนี่ยมาเจอเธอเนี่ยไม่เห็นจะดูแลบ้านเลยแล้วเลี้ยงลูกยังไงเนี่ย ปล่อยปะให้ลูกเนี่ยดื้อทำไมลูกถึงไม่ฟังจนเกิดปากเสียงกันขึ้นนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบเนี้ยเราแยกกันก่อนดีกว่า
หืม หมายถึงขอหย่าเหรอคะ หรือว่าแค่แยกกันเฉยๆอืม
ขอแยกกันนะคะ
อ๋อ
ขอแยกกันว่าเนี่ยถ้าเธออ่ะเลี้ยงลูกแบบเนี้ย มันไม่ได้ให้แม่ฉันอะเลี้ยงดีกว่าตัวภรรยาเองก็รู้สึกน้อยใจเนาะเพราะว่าตัวเองก็ทำงานหนักจริงๆถ้า เราควรจะเข้าใจในมุมมองหนึ่งว่าโอเคตัวสามีทำงานนอกบ้านก็เหนื่อยแหละแต่ว่าคนที่อยู่บ้านอะ แล้วเขาต้องดูแลเด็กเด็กเล็กอะตลอดเวลาเนาะเราต้องทำความสะอาดด้วยทำกับข้าวด้วยทำทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เหนื่อยเหมือนกันด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
จริงๆถ้าสามีเองได้รู้บทบาท หรือว่าขอบเขตของตัวเองว่า ตัวเขาคือหัวหน้าครอบครัว แล้วก็ไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบอะว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าสิ่งที่ แม่ของตัวเองไม่พอใจ ไม่พอใจตรงไหนเอามาคุยกับภรรยาก่อนนะคะแต่ว่าก็คุยด้วยท่าทีแห่งความรักอะเนาะ ด้วยความรักแล้วก็พร้อมที่จะเข้าใจพร้อมที่จะปรับ
อืม
นะคะแทนที่จะคุยด้วยท่าทีที่ปักปำแล้วก็ไม่ได้ถามก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์แบบแย่ลง
อืม แล้วถ้าหันกลับมาที่ตัวภรรยาค่ะ เขาได้เซตความสัมพันธ์หรือขอบเขตความสัมพันธ์ไว้ไหมคะ
พี่ก็รู้สึกว่า ถ้าตัวภรรยาเนี่ยได้วางขอบเขตที่ชัดเจนให้กับตัวเองว่า เขาทำได้แค่ไหน
อืม
ตรงนี้เหนื่อยแล้วนะ ถ้าเลี้ยงลูก วันจันทร์ถึงศุกร์ถ้าวันเสาร์สักครึ่งวันขอพักได้ไหม
อืม
แบบนี้ค่ะ
รวมถึงแบบว่าเซตขอบเขตว่าแม่สามีเข้ามาช่วยจัดการได้แค่ไหน
อืม
ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ต้องไปถึงรอยแยกแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะจริงๆถ้าสามีภรรยาเข้าใจแล้วก็วางขอบเขตไว้ด้วยกันก่อนว่าเราจะมาคุยกันก่อนก่อนที่จะตัดสินกัน
อืม การวางขอบเขตคือสำคัญมากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลพวงของหลายๆอย่างเนาะ
มันสำคัญนะคะส้มเพราะว่าคือขอบเขตเนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องแค่ความสัมพันธ์ในเรื่องครอบครัวด้วยนะ กับเพื่อน หรือว่ากับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยถ้าเราแบบว่ารู้ว่าเราเนี่ย ต้องการอะไร เราก็จะสามารถบอกกับคนอื่นได้อะไรเงี้ย
อืม
เมื่อมันเหมือนกับว่าเมื่อเราเนี่ยเริ่มรักตัวเองรักตัวเองอย่างถูกต้องเนี่ยเราอ่ะจะสามารถส่งต่อความรักเนี่ยให้กับคนอื่นได้อย่างถูกต้องด้วยเหมือนกัน
อืม อื ม อืมเพราะว่าการที่เราวางขอบเขตก็เท่ากับการที่เรารักตัวเองเหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วเออ
อืม อืม
เราไม่ได้ว่าวางกฎเกณฑ์ไว้ให้ตัวเองหรือว่าวางเส้นเพื่อคนอื่นจะข้ามมาไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเหมือนกับได้รู้จักตัวเองจริงๆว่าเราต้องการอะไรชัดเจนแค่ไหนเนี่ย มันจะทำให้การที่เราปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ย มันจะปัญหาในเรื่องการกระทบกระทั่งเนี่ยมันจะน้อยลงค่ะแล้วก็เราสามารถที่จะยืนยันความต้องการของเรานะคะหรือว่าสิ่งที่แนวทางที่เราทำเงี้ย
อืม
ได้ง่ายและชัดเจน
อื เราฟังมาหลายๆเคสแล้วนะคะ ลองมาฟังว่าหลักการการวางขอบเขตของความสัมพันธ์นะคะ มันมีอะไรบ้างอะคะ ที่เป็นภาคปฏิบัติที่เราจะเอาไปฝึกใช้ได้อะค่ะพี่แม็กกี้
โอเคค่ะ หลักการของการวางขอบเขตในความสัมพันธ์เนาะเอาเรื่องความสัมพันธ์ก่อนเพราะว่าจริงๆมันก็มีทั้งขอบเขตเรื่องอารมณ์บุคคลการทำงานแต่อันนี้เอาเรื่องความสัมพันธ์
อืมค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยนะคะในความสัมพันธ์นั้นเราต้องรู้ว่าเราคือใครเรามีหน้าที่หรือมีบทบาทอะไรมีความรับผิดชอบอะไรอย่างเช่นถ้าเราเป็นสามีนะคะหน้าที่ของเราคือเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลคนในครอบครัวด้วยความรักนะคะความสำคัญอันดับแรก
อืม อืม
คือภรรยาใช่ไหมคะเราก็ต้อง ให้ความสำคัญกับเขา
แต่อันนี้ส้มขอถามเพิ่มนะคะ ก็คือว่าในความเป็นสามีเนี่ยเขาก็เป็นลูกของแม่ด้วยไงคะ ถ้าอย่างเงี้ยเขาจะจัด
อืม
balance ยังไงอะคะ อย่างเคสที่ผ่านมาเขาก็มีบทบาทเป็นสามีก็จริงแต่เขาก็มีบทบาทเป็นลูกที่ต้องฟังแม่
อืม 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 อืม
แล้วแบบนี้เราจะจัดลำดับบทบาทนี้ยังไงอะคะ
อืมจริงจริงๆแล้วเนี่ยค่ะในคนคนเดียวกันเนี่ยสามารถเป็นทั้งลูกที่ดีและเป็นสามีที่ดีได้ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นลูกที่ดีด้วยการรักและเชื่อฟัง ในขณะเดียวกันคุณแม่หรือว่าคุณพ่อมีสิทธิ์จะผิดไหมผิดได้นะคะสามารถที่จะเตือนหรือว่าพูดคุยกันด้วยความรักและในขณะเดียวกันในการทำหน้าที่สามีใช่ไหมคะที่ดีเนี่ย รักแล้วก็ให้เกียรติภรรยา
อืม
นะคะหรือว่าการดูแล ความสุขของเขานะคะก็เป็น หน้าที่หรือเป็นบทบาทของสามีด้วย พี่เห็นว่า หลายครอบครัวเนาะที่สามารถจะ balance ไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่า ถ้าเราชัดเจนว่าอะไรที่มันได้หรือว่าไม่ได้อืม
อืมพอรู้บทบาทตัวเองแล้ว
อืม
ข้อต่อไปคืออะไรอะคะ
อืมข้อสองก็คือว่าแต่ว่าถ้าคนอื่นไม่รู้บทบาทของเขาในความสัมพันธ์นั้นแล้วเขา ล้ำขอบเขตที่เราวางไว้เราควรจะทำยังไงนะคะ
อืม
หลักการที่ทำได้ง่ายๆนะคะก็คือถ้าใช่ก็คือบอกว่าใช่ถ้าไม่เราก็บอกว่าไม่ตอนแรกๆอาจจะรู้สึกว่าทำยากที่เราพูดความจริงแล้วก็ชัดเจนในคำพูดของเราในการกระทำของเราอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะปฏิเสธทุกสิ่งนะคะไม่ใช่นะคะแต่หมายถึงว่า
อืม อืม อืม
ถ้าความจริงเป็นแบบนี้เราก็ต้องพูดแบบนี้นะคะ
อืม หมายถึงว่าความจริงว่าเราต้องการแบบนี้
ที่ ค่ะ
มีความคิดเห็นแบบนี้คาดหวังแบบนี้เราก็ต้องกล้าพูดความจริงนั้นออกมาถูกเปล่าคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ความคิดเห็นของเราที่ไม่ได้โจมตีคนอื่นแต่เราพูดถึงความรู้สึกของเราหรือว่าความคิดเห็นของเราว่า
อืม
ถ้าเป็นภาษาจิตวิทยาเนาะก็ I message ใช่ไหมคะก็คือว่าฉันต้องการแบบนี้ฉันรู้สึกแบบนี้
อาค่ะ อืม
ตรงนี้ฉัน ไม่ไหว ทำไม่ไหวอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
หรือว่าบอกความรู้สึกเราฉันเหนื่อยฉัน กังวลนะคะความรู้สึกต่างๆบางทีเราอาจจะคิดว่าเราต้องสื่อสารด้วยความรู้สึกในแง่บวกเสมอไปแต่จริงๆการพูด ถึงความรู้สึกในแง่ลบเราก็สามารถ พูดได้ด้วยหลักการก็คือว่าโกรธอ่ะก็โกรธได้แหละแต่อย่าไปทำสิ่งที่ไม่ดีละกัน นะคะใช่ไหมคะอย่าให้ความโกรธนี้หรือว่าความไม่พอใจของเรานี้นำเราไปสู่การกระทำที่ไม่ดีที่จะส่งผล
อืม อืม
ทั้งกระทบต่อตัวเองแล้วก็คนอื่นตามมา
แต่ว่าพวกเราเองหรือว่าแม้แต่ตัวส้มเองอะค่ะบางครั้งอะความเกรงใจอะเรายอมก็ได้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จริงๆเราลึกๆเราอะค่ะไม่ได้เห็นด้วยหรือว่ารู้สึกว่าเขาล้ำอาณาเขตความคิดความรู้สึกของเราอย่างเงี้ยเราจะจัดการยังไงอะคะพี่แม็กกี้
ความเกรงใจดีไหมดีนะโอ้เพราะว่าเราจะได้คิดก่อนว่าเอ๊ะเราจะกระทบอะไรใครไหมสิ่งที่เราพูดเนาะจะทำร้ายจิตใจใครไหมอ๋ออันนี้ดีนะเราอย่าไปคิดว่ามันไม่ดีที่เราเกรงใจอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันทำให้เราเองเนี่ยเดือดร้อน
อืม
อันเนี้ยเราอาจจะต้องพูดเพราะว่าบางทีบุคคลที่สองบุคคลที่สามไม่รู้เลยว่าอ๋อถ้าแบบเนี้ยมันจะกระทบเราเราก็สามารถที่จะ เรียนรู้ใช้คำนี้แล้วกันเรียนรู้เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะบอกถึง
อืม
ความคาดหวังของเราดีกว่า
อืม
ในอีกแง่หนึ่งด้วยเหมือนกัน คือเราก็อยากพูดอะไรก็พูดได้แหละแต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราพูดหรือว่าทำแล้วมันจะเป็นประโยชน์ค่ะที่สำคัญคือท่าทีเนาะอย่างที่บอกคือถ้าท่าทีที่เรา
อืม
แสดงออกนะคะ มันไม่ใช่การวางขอบเขตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าแบบก้าวร้าวหรือว่าแบบว่าฉันจะยืนตั้งมั่นอยู่ตรงนี้แหละอะไรเงี้ยฉันจะไม่ยอมให้ใครมาก้าวล้ำขอบเขตฉันอะไรเงี้ยอย่ามาล้ำฉันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะแต่ว่าเรามีท่าทีที่
อืม
ถูกต้องว่าโอเคมันเกิดจากการ self love ก่อนรักตัวเองก่อน
อืม อืม
นะคะเห็นคุณค่าของตัวเองรู้แหละว่าตัวเองต้องการอะไรพอเรารู้สึกแบบมันโอเคแล้วว่าส้มกับตัวเองอ่ะ
อืม อืม
มันจะสามารถแบบว่า overflow อ่ะมันจะสามารถล้นไปสู่คนอื่นได้อ่ะมันจะสามารถแบบว่ารักคนอื่นได้
อืม อืม
ได้แบบว่าจริงๆได้เยอะเลยนะพอเรามีขอบเขตอ่ะเรารู้ว่าเราอ๋อเราแค่นี้แหละ
อืม
แต่ที่เหลือเนี่ยเราสามารถที่จะบอกว่าให้คนอื่นได้อย่างเต็มที่เลยอะค่ะโดยที่เราอะจะไม่ต้องในภายหลังที่จะไม่ต้องรู้สึกเบิร์นเอาท์
อืม อืม
หรือรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยหรือว่ารู้สึกว่าฉันพยายามจังเลยอะไรเงี้ยเพราะอันนั้นคือมันเกินกำลังของเราละ
อืม อืม
มันไม่ใช่ละ
อืมเชื่อมโยงไปถึงข้อที่3
ก็เชื่อมโยงไปถึงข้อที่3เราต้องชัดเจนว่าเราต้องการอะไรคาดหวังอะไร
อืม
เมื่อเราชัดเจน เราก็จะ ไม่มีปัญหาในการที่จะกำหนดบทบาทหรือว่าในการที่จะแสดงความต้องการหรือว่าความรู้สึกของเรา
อืม อืมโอเคซึ่งพี่พูดรวมๆไปแล้วในตอนแรกใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ อืม
เรื่องพูดท่าทีด้วยความรักหรือว่าอะไรก็พูดหมดแล้วเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
พอดีตะกี้อ่ะมันเพิ่มไงว่าถ้าเอ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าคนอื่นน่ะเขาอะไรนะตะกี้สักอย่างที่ส้มเพิ่มเข้ามาอะไรนะ
มัน แต่ ถ้า
ถ้า หรืออะไรนะ
คนอื่นเข้ามาล้ำเส้นเรา
เอออะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
แล้วเราจะทำยังไง
อ่าอ่าโอเคครบมีอีกข้อหรือว่าครบแล้วคะ
นั่นน่ะ สามข้อใช่อืม
อ่าฮะ โอเค อืม อ่าโอเคค่ะ อืม เราอาจจะพูดในแง่ว่าอ่ะพี่แม็กกี้ อ่ะพี่แม็กกี้แล้วถ้าแบบ อย่างเช่นจริงๆที่เราเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าบางคนยังอาจจะรู้สึกว่าประนีประนอมได้หรือว่า
อืม
มองเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบเอ้ยมันคิดเล็กคิดน้อยไปไหมนะกับการที่เราจะมาเซตขอบเขตอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้
อืม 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 อืม
พี่แม็กกี้พอที่จะแชร์หรือบอกอะไรกับคนฟังได้ไหมคะ
อืม ถ้าเราอ่ะไม่มีขอบเขต บางอย่างในชีวิต โดยเฉพาะในความสัมพันธ์น่ะเพราะว่าเราคิดว่าเราปล่อยไปแล้วคิดว่าไม่เป็นไรจากแบบว่าจุดก้อนขมวดอันเล็กๆเนี่ยพอมันสะสมเป็นก้อนที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสะสมจากอะไรจากความไม่พอใจ
อืม
จากความโกรธใช่ไหมคะหรือว่าความทุกข์ความกังวลนะคะจนก่อให้เป็นรากของความขมขื่นใจนะคะพอมันเป็นรากของความขมขื่นใจเนาะรากก็บอกอยู่มันก็ฝังอยู่ในใจของเรานะคะทีเนี้ยเนี่ยมัน
อืมค่ะ
กว่าจะขุดออกมาเนี่ยมันก็ยากแล
อืม้
วบางทีเนี่ยตัวของคนที่เรามีความสัมพันธ์นะที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกขมขื่นใจกับเขาอะจริงๆเขาอาจจะไม่ได้รู้ด้วย
อืม
อาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นการที่เรา มีขอบเขตกำหนดอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดีค่ะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกด้วยจริงๆไม่ใช่ง่ายค่ะ
อืม อืมค่ะ ก็มันคงไม่ใช่ครั้งแรกๆที่เราจะทำได้เลยเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวเรามาแต่ทุกอ่ย่างฝึกได้จริงๆที่ส้มเลือกทำประเด็นนี้เพราะรู้สึกว่า
ใช อืม
คนรอบข้างเราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็
อืม
ไม่ได้ถูกฝึกเรื่องนี้มาแล้วมันกลายเป็นจากเรื่องเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่เนาะแล้วก็
อืม อืม อืม
จากแค่เรื่องขุ่นเคืองใจเล็กๆกลายเป็นรากขมขื่นหรือว่าความขมขื่นใจที่โอ้โหฝังไว้กว่าจะขุดออกมาได้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะก็ต้องใช้เวลาขุดอีกด้วยนะ
อ่า อืมซึ่งพี่แม็กกี้ก็กำลังทำหน้าที่ขุด อยู่ อยากจะให้พี่แม็กกี้ช่วยพูดถึงพันธกิจหรือว่าสิ่งที่ CBN กำลังทำอยู่อะค่ะ
ค่ะก็ที่ CBNThailand ของเรานะคะก็มีพันธกิจอธิษฐานแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการให้กำลังใจให้กับ ผู้ชมผู้ฟังเนาะที่ติดตามรายการของเรานะคะหรือแม้กระทั่งได้ ผ่านเข้ามาในเว็บ เพจ TikTok นะคะหรือว่า YouTube ของ CBNThailand เนี่ยได้ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอให้เราได้ พูดคุยด้วยนะคะรับฟังอย่างน้อยนะคะเรา รับฟังเป็นกำลังใจให้แล้วก็อธิษฐานเผื่อด้วยนะคะในปัญหาต่างๆที่
อืม
ทุกคนมีนะคะช่องทางที่สามารถติดต่อได้
อืม
อยู่ที่Facebook Fanpage นะคะขอพูดอีกทีนะ Facebook Fanpage ชื่อ CBNThailand นะคะ C Cat B Bat N Norway นะคะ CBN แล้วก็ Thailand ค่ะแล้วก็ Inbox เข้ามาหาแล้วก็จะมีทีมแอดมินที่จะคอยตอบแล้วก็คอยพูดคุยนะคะ
อืม อืมเพราะว่าเราเชื่อถึงพลังคำอธิษฐานนะคะ
ใช่ค่ะ
แม้ว่าคุณผู้ฟังที่ไม่ได้เป็นคริสเตียนแต่ว่าได้เข้ามาแล้วอยากหาคนพูดคุยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็มาพูดคุยหรือว่าบางคนแบบว่ามาสอบถาม อยากรู้มากขึ้นว่าเอ๊ะ คริสเตียนเป็นยังไงนะ พระเจ้าคือใครพระเยซูคือใครอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถจะพูดคุย โอเค โอเค
โอเค
ยังไงดีโอเค
สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้
ก็ถ้า แบบ อยากรู้เรื่อง พระเจ้าอยากรู้เรื่องเข้าใจมากขึ้นว่าคริสเตียนเชื่อในอะไรก็สามารถติดต่อมาหรือว่าพูดคุยสอบถามได้ค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่แม็กกี้มากนะคะที่เอาเรื่อง boundaries หรือการวางขอบเขตความสัมพันธ์มาพูดคุยกันครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรสามารถติดตามได้ที่สถานีนานาค่ะส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รายการสถานีนานาเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ